สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางร้านก็มีตัวเครื่องตัดไม้มานำเสนอค่ะ เป็นเครื่องตัดไม้ยี่ห้อกระทิงดำรุ่น ห้าพันสองร้อย นะคะ รุ่นนี้จะมีพร้อมส่งเป็นสีส้มค่ะ แล้วก็สีดำนะคะ ค่ะ เครื่องรุ่นนี้นะคะ มีน้ำหนักเบาค่ะ แล้วก็สามารถเอียงตัดได้ทุกองศาเลยค่ะ ไม่มีปัญหาแน่นอน ตัวนี้เป็นเครื่องสเตอร์แหวนนะคะ ลูกสูบสองแหวนค่ะ แล้วก็มีรูระบายท่อไอเสียสองรูนะคะ สามารถระบายความร้อนได้ดีหมดปัญหาเรื่องร้อนแล้วดับค่ะสำหรับเครื่องตัวนี้สามารถเปลี่ยนสายบาร์ได้ถึง ยี่สิบห้า นิ้วเลยค่ะ ฉะนั้นนะคะก็จะสามารถใช้งานได้อเนกประสงค์เลยค่ะ ใช้งานหนักได้ งานเบาได้ ตัดไม้ใหญ่ได้ ตัดไม้เล็กได้ค่ะ ค่ะ เอ่อ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องสองจังหวะนะคะ เมื่อลูกค้าได้รับไปแล้วก็ต้องเอ่อเติมน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์เก้าห้าหรือเก้าหนึ่งค่ะ ผสมกับน้ำมันเครื่องสองทีนะคะ ในช่องนี้ค่ะ แล้วก็เอ่อหลังจากเติมน้ำมันตรงนั้นแล้วนะคะ ก็ให้มาเติมน้ำมันหล่อโซ่ที่ช่องนี้ค่ะ ค่ะ เมื่อลูกค้าเติมน้ำมันครบแล้วนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลยค่ะ ให้ ลูกค้าเปิดสวิตช์นะคะ ค่ะ แล้วก็ดึงโช้คค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ทำการสตาร์ทค่ะ แล้วเมื่อสตาร์ทแล้วเหมือนเครื่องจะติดนะคะ ก็ให้กดโช้คลงไปที่เดิมค่ะ แล้วก็สตาร์ทได้เลย จากนั้นเครื่องก็จะติดพร้อมใช้งานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ตัวอุปกรณ์ที่แถมไปให้กับตัวเครื่องนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นบาร์ขนาด สิบเอ็ดจุดห้า ค่ะ แล้วก็เป็นโซ่ขนาด สิบเอ็ดจุดห้า ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแกลลอนน้ำมันค่ะ จะมีเลขบอกไว้นะคะ ก็จะสามารถผสมหรือว่าเติมน้ำมัน ตามจำนวนที่ต้องการได้ค่ะ ไขควงปากแบนค่ะ บล็อกหัวเทียนค่ะ ตะไบลับคมนะคะ หกเหลี่ยมแถมไปให้สองชิ้นสองขนาดค่ะ แล้วก็เป็นฟันปลานะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นชุดน็อตค่ะที่แถมไปให้ ทั้งหมดนี้แถมไปให้ในหนึ่งชุดนะคะ ในราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท มีค่าจัดส่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมบริการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องโอนจ่ายก่อนค่ะ ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถรับชมสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เพจเกษตรยนต์ by Service ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าจะโทรสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า เจ็ด ก้า เก้าสามแปดเก้า หรือเบอร์ ศูนย์หกสาม เก้าหนึ่งศูนย์ สองเก้าหกสี่ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรีวิวกันนะคะ